ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผม dj Nooy เกมเมอร์นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวอะไรรีวิวเกมเศรษฐีนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเกมเศรษฐี อัปเดต หมวกกันน็อกอันใหม่นะครับสำหรับเราก็เป็นหมวกกันน็อกอันใหม่ของเราที่หน้าตาน่ารักมากเลยครับ ก็เป็น หมวกกันน็อกสีฟ้าครับ แล้วก็ มีความโหดร้ายมากเลยนะครับ ผมก็ได้มาเมื่อกี้นี้ครับเพิ่งอัพจี้เครื่องรางเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ท่านผมก็ เสียไป115เพชรนะครับ ก็จิบจิบนะครับ ก็ไม่ถือว่าเยอะมาก นิดหน่อยครับเพชรผมก็ได้อีก300อีก100เพชรนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ นี่ครับ ได้ทั้งหมด300เพชรนะครับ เป็นลูกเต๋าจี้เครื่องรางน่ารักน่ารักนี่ครับ อันนี้ครับ เป็นนักแข่งความเร็วสูงนะครับ ก็จะได้อัตราการเพิ่ม 47% นะครับตั้งบวก7เดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นS บวกนะครับสำหรับ S บวกก็จะได้ประมาณ50นะครับ ก็จะได้พอๆกับลูกเต๋าควบคุมลูกเต๋าตัวนี้ครับ นี่ครับลูกเต๋าในตำนานนะครับก็ 50% เหมือนกันครับ แต่ถามว่าความออกดีกว่าตัวนี้ออกดีกว่าเยอะเลยนะครับ ผมทดสอบมาแล้วนะครับ อีกรหัสหนึ่งนะครับ โอเค อันนี้นะครับอัพ2นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าออกบ่อยแค่ไหนนะครับ สำหรับแค่อัพ2นะครับสำหรับเครื่องรางสนับสนุนของเราวันนี้ จะใช้เป็นยุนอานะครับ เราจะไม่ใช้คิทาลีนนะครับ เป็นยุนอานะครับไม่ บีซีเซ่จุกปกเราจะไม่ใช้ครับเราจะมาให้ดูว่ามันออกบ่อยแค่ไหนนะครับ โดยที่เราไม่ใช้คิทาบีซีเซ่นะครับ เพราะบีซีเซ่ มี skill ควบคุมลูกเต๋าเยอะนะครับ โอเค ขออนุญาตเปิดก่อนนะครับ โอเค นะครับ ถ้าเสียงเบาไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ นะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีอีเวนต์เขาจะแจกของให้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าของที่เขาแจกมีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับโทริซึมได้กล่อง A บวก S นะครับ login ก็ได้ครับ login ก็ได้2อันเลยนะครับ ได้ triple ด้วยนะครับ triple เครื่องรางนะครับ แล้วก็แบบสไลด์นะครับ ได้จี้เกียรติยศนะครับ เราเล่นเกม1ครั้งนะครับ ก็จะได้เพชรนะครับ10เพชร เล่น2ครั้งก็จะได้เงินนะครับ เล่น3ครั้งก็จะได้เครื่องรางนะครับ เล่น4ครั้งก็จะได้เครื่องราง เป็นลูกแก้วนะครับ แล้วก็เล่น5ครั้งก็จะได้เป็นสุ่มจี้เครื่องรางนะครับ แล้วก็เล่น แล้วก็ได้ login อีกอันนึงนะครับ login ก็จะเป็นจี้เครื่องรางเหมือนกันนะครับ มาเดี๋ยวผมขอจัดจี้ก่อนนะครับ เนื่องจากยุนอาเขามี skill เพิ่มตังค์อยู่แล้ว เราจะไม่ใช้ skill นี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาใช้ skill ตัวไหนดี จี้ของเราตัวนี้จะไปมีน้อยมากนะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่เน้น ทำภารกิจนะครับ หรือเน้นเพิ่งสมัครนั่นแหละครับ นี่ครับเพิ่งเวล 29นะครับ ก็เครื่องรางยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับ มี S บวก 4 อันนะครับโอเค อ่ะเดี๋ยวจะวันนี้ก็จะมาใช้เป็น เปิ้ล3ครั้งก็แล้วกัน เพราะว่าเผื่อมันเปิ้ลดี แล้วก็ นี่ก็แล้วกัน ใช้เป็น ค้อน hammer แล้วกันเนาะ เฮ้ยเดี๋ยวจะว่าจะเอานี่ บินแล้วก็ได้มาเอาบินก็แล้วกันนะครับ บินแล้วก็แท็กซี่กันแล้วกันโอเค มาเดี๋ยวเราจะไปตะลุยเป็นห้อง10 ล้านนะครับ แล้วก็จะตะลุยเป็นด่านนี้ครับ ด่านที่เขาว่า เล่นยากโหด โหดสัสๆนะครับโอเค นี่เลยครับ ก็ถือว่าเป็นด่านนี่เพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะเนี่ยทิ้งไว้ประมาณไม่ได้ทิ้งรหัสก็คือผมก็
มาเลยมาเลย
โหลดมาใหม่เพราะว่าผมล้างเครื่องไง ไปโหลด แอป คราวหน้าผมก็จะมารีวิวเป็น GTA นะครับ GTA Sam นะครับ GTA V Sam นะครับโอเค โอเคเล่นไปแต่ขอสุ่มอย่างเงี้ยขออนุญาตสุ่มนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับ รอสักครู่หนึ่งครับ อ๋อเดี๋ยวซื้อรีเพลสล็อต โอเค โอ้โห การป้องกันมันทำหาแล้วเนี่ย โอเค แล้วก็กดเลือกการ์ดนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอไปสร้างห้องเองเลยดีกว่า โอเค นี่ครับ
มาเลยมาเลย
ไม่ต้องถามนะครับว่าตังค์ทำไมไม่มีนะครับเพราะว่า เอาไป ลงทุนกับหมวกกันน็อกหมดแล้วนะครับ มาได้แล้วเปิด4ช่องนะครับ มา โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ รอสักครู่รอสักครู่ <coughs> ขออภัยนะครับ <coughs> ไม่มีใครเล่นกับเราเลยใช่ไหมมาแล้วครับ1นาย เราก็จะเด้งไปห้องอื่นแล้วนะครับ โอเค กดยอมรับยอมพร้อมครับกดพร้อมไว้ โอเคนะครับหรือว่าเราจะมาเช็คเครื่องรางกันให้เรียบร้อยก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมว่าไม่น่าจะเช็คกันนะ โอเคหมวกกันน็อกเบิ้ล3ครั้งบินแท็กซี่โอเค
สวัสดีค่ะ
กดพร้อมไปครับ รอครับ รอครับรอ MP 008นี่น่าจะโหดนะครับเพราะว่า ดูจากชื่อแล้วก็อะไรก็ไปนะครับสำหรับเกมแฮกก็ไม่ได้ว่าจะโหดเท่าไหร่นะครับก็ ถ้าใคร อยากจะมา เขาเรียกว่ายังไงอยากจะมาอยู่แคนเดียวกับผมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้กันแล้วกันนะครับ
เริ่มเกม
โอเคทักแชทมาครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วก็มี 20เพชรพร้อมนะครับที่จะ
ได้เล่นเป็นตัวที่สอง
พร้อม มีเพชรพร้อมที่จะเปลี่ยนชื่อนะครับโอเคนี่อะไรอะ โอกาสป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้าม
12
แล้วก็นี่โอเค นะครับป้อมเราก็จะเป็นป้อมแดงตรงนี้ครับป้อมนี้โอเคนะครับ ไป เราจะพร้อมกันหรือยัง เราจะมาเจอกับบีเซ่กันดีกว่าครับ
ตาฉันแล้ว
นี่ครับเห็นไหมครับตาเบิ้ลแรกก็ออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับเราจะมาเบิ้ล2ดู ก็ผมก็ไม่รู้นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับเพราะว่ามันยังอัพไม่เต็มด้วยประเด็นนะครับ เราจะลองดู
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2ดูได้ลูก สุดยอดครับออก11เลยครับ สุดยอดมากโอเคจอดับไปนิดนึงครับเมื่อกี้ ต้องขออภัยครับ กระตุกนะครับมันก็กระตุกเป็นเรื่องปกตินะครับโอเค
ฮูมาคาโด
โอเคนะครับโอ้สุดยอดนะครับสุดยอด
Double
ถือว่ามันล็อกเป้าคล้ายๆเหมือนจะล็อกเป้าไปที่เกาะเลยนะครับ โอเคมันยิงไอ้สีฟ้าก่อนเลยนะครับ ไอ้สีฟ้ายิงนะ ผมว่าไอ้เหลืองนี่โดนหนักนะครับ
9
เด็กเคนไม่ใช่ดาร์คคาร์ไอ นี่ครับดาร์คเคนเน่นนะครับดาร์คแคนนอนแคนเน่นอะไรไม่รู้มันโอเค ผมก็ตอนนั้นผมเล่นไม่ทันนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมยังไม่รู้เลยว่าเกมเศรษฐีคืออะไร
Double
โอ้ซ่อมแน่นอนครับ ผมดูจากสภาพน่าจะซ่อมนะครับโอเค ก็สำหรับ BTC ผมว่าน่าจะบินนะครับบินมาที่
6
นี่ครับ
เสี่ยงดวง
นะครับ ผมว่านะครับโอเค โอเคเห็นไหมครับ โอเคครับมันก็จะไม่มีใครได้แลนด์มาร์คตาแรกเลยนะครับ ผมก็จะรีวิวกันไปเรื่อยๆครับนี่ครับ1 ชั่วโมงอาจจะเป็นไม่ถึงก็ได้นะครับโอเค โอเค โอเคครับ
แล้ว
แล้วลองมาเล็กๆน้อยๆกันดูครับ
4
โอเคครับโอ้โหแบบออกรัวๆนะครับ ก็ยังถือว่าออกดีกว่า หมวกกันน็อกลายตัวใหม่นะหมวกกันน็อกตำนานนะครับ ถือว่าออกบ่อยมากนะครับนิดๆหน่อยๆก็ยังออกนะครับ
10
นิดเดียวก็ยังออกเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมจะลอง4ดูนะครับโอเค
Double 4
โอเครอสักครู่ครับ รอให้ ดีเซ่เขา โอเคครับเขามาที่จะมา โอเคครับ
점령지를 인수당 했어요.
3M ครับ
전투병기
ถือว่าผมว่าเขาจะมาตีผมมากกว่านะครับเพราะว่าผมพลังน้อยแล้วด้วยแล้วก็เดี๋ยวผมจะบินมาที่4ครับลองมาที่4กันดู นะครับ เดี๋ยวเรามาที่4กันดูนะครับ กดใช้คู่คลี่ดูได้ครับลองดู
ตาฉันแล้ว
เพื่อความมั่นใจ
8
โอเคครับก็ถือว่ายังไม่แม่นเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าออกบ่อยไหมออกบ่อยมากๆนะครับ นี่ครับ ดูนี่แค่ 37% นะครับ
5
มีการเพิ่มอัตราการแสดงผลด้วยนะครับประเด็น โอเคมีอัตราเพิ่มด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ว่า ผมจะสามารถที่จะ เรียกว่ายังไง พอจะไหวไหมนะครับที่จะสู้กับ
전투병 기 건설
พวกนี้นะครับ เราจะมาดูนี่อะไร12นะครับเราจะลองเบิ้ล12ดูเลยนะครับ โอเค
9
โอเคครับเขาลง9นะครับเราจะลง 12ดู
ตาฉันแล้ว
โอเค สุดยอดครับออก11ครับ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงนะครับสำหรับผมว่ามันก็ออกบ่อยมากนะครับอันนี้มันใช้อะไร
보호 막 업그레이드
นี่นะครับ แค่ 37% นะครับแต่ว่าถ้าอยากให้แม่นกว่านี้ก็ต้องอัพเป็น S บวกหรืออัพ7นะครับมันก็จะได้ 47% นะครับแล้วก็ S บวกก็จะได้ประมาณ 50% นะครับ โอเค
10
ก็จะมีความแม่นยำมากกว่าพวกนี้นะครับ โอเค นี่อัพ7ก็ได้44นะครับ อัพ7ก็ได้แค่44นะครับแล้วเรามาดูที่นี่ครับ อันนี้คูณ48นะครับ48 49วะ น่าจะ 49หรือเปล่าไม่รู้
ตาฉันแล้ว전투 병기 건설
โอเคเดี๋ยวผมจะลองเปิ้ลดูครับ เบิ้ล12ออกนะครับ โอเค ลองดู การดวงครับ มา ครับ ไม่มีอะไรให้ครับ เราจะมาทำการทอย10ครับ 11ก็ได้ครับ โอเค ออก6นะครับ เมื่อกี้ผมเอาค้อนมาก็ดีนะ ถ้าจะมาเล่นด่านนี้ จริงๆแล้วผมว่าลืมไป ว่าผมจะเล่นด่านนี้นะครับ โอเค คือเขาออกทุกตายนะ
Double 2
นะครับ ก็ถือว่าออกนะครับ ออกเรื่อยๆนะครับ ออกแบบเบิ้ลๆออกมาเรื่อยๆ ทอย4กับ5นะครับ เดี๋ยวลองดูทอย5ดูครับ ไม่5ก็4ครับ ว่าจะเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะมารีวิวครั้งหน้า เดี๋ยวผมก็จะออกมาตีแล้ว ตีใครอ่ะ โอ้ย มันตีสิ โอ้โห มันตีอลิส อลิสไปเลยครับ อลิสจากลาไปแล้วครับ ตอนนี้ก็ ต้องขอจากลากับอลิสไปแล้วนะครับ ถือว่าสุดยอดมากนะครับ สำหรับเป็น คนที่สุดยอดมากครับ เดี๋ยวจะทอย10นะครับ ถ้าเขาไม่เล่นมาร์ค10ก่อนนะครับ
전투병기 건설.
โอเค เพราะว่าไอ้อันนี้ก็จะเอานะครับ โอเค ไม่ออกนะครับ
ตาฉันแล้ว
อ่ะทอยไป ลอง4ดู โอ้ย ออกว่ะ เฮ้ย ออกว่ะ แม่นว่ะ แม่นว่ะ
ใช้การป้องกันไหมไม่นะ
แม่นพอสมควรนะครับ ผมว่ามันก็แม่นพอสมควร ก็ไม่ถือว่าแม่นมากครับ เพราะว่ามันอัพแค่2อ่ะ ต้องเข้าใจผมนิดนึงครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องที่จะอัพนะครับ ก็เป็นตอนเป็นตัวใหม่นะครับ ก็ยังไม่มีเครื่องที่จะพออัพเขาได้นะครับ
12
ผมว่าเขาน่าจะยิงผมเนี่ยแหละ ไม่น่าจะเกินมา เพราะว่าบีซีเขาก็ ไม่ค่อยได้ นั่นเนี่ยยิงผมจริงด้วย โอเคครับ 2002 เอา10นะครับ ก็ ตายครับ ผมแพ้พอดีฮะ โอ้โห นะครับ ไม่ต้องถามครับว่าแพ้เปล่า นี่ครับ อ่ะ ผมก็ให้ดูแค่เฉยๆนะครับว่า
ว้าวดวงไม่ดีเลยวันนี้
เปอร์เซ็นต์การออกมันเยอะมากนะครับ โอเคถึงผมจะแพ้นะครับ เพราะว่าผมอาจจะไม่โหดเท่าไหร่นะครับ โอเค อ่ะ ผมก็ จะจากลากันเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับจี้เครื่องรางสุดโหดนะครับ โหดจริงๆนะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ นี่ดูดิ โหดจริงๆนะครับ อันนี้เพิ่มอัตราแสดงผลด้วยนะครับ โอ้โห แบบโหดมากๆนะครับ เห็นจากเมื่อกี้ไหมครับ ทอยทุกตานะครับ ออกทุกครั้งนะครับ ทอยออก ทอยออก อย่างนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ <coughs> ก็ ถ้าเป็นลูกเต๋าตัวนี้ จิ้งเราตัวนี้ก็จะเป็นควบคุมเต๋า C6 ก็จะถือไม่ออกบ่อยถ้าตัวนี้นะครับ โอเคค้อน ผมมันจะมีรีวิวค้อนด้วยก็ค้อนนะครับตกแลนด์มาร์คเอ้ยตกจุดแรกก็ได้แลนด์มาร์คเลยนะครับเพราะว่าก็ดีเหมือนกันนะครับไม่ต้องเสียตังค์ซื้อบ้านหลังที่3หรือนะครับถ้าใครมีจี้เครื่องรางแบบผมมีตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็อยากจะโหดกว่านี้นะครับให้ใช้ตัวนี้ครับเป็นใช้เป็น นี่ด้วยครับเป็นเบิ้ลนะครับเป็นช่วย double นะครับช่วย double นะครับ แล้วก็สำหรับที่ใครมีเบิ้ลแล้วนะครับแล้วก็มีตัวนี้ครับหรือเป็น ตัวนี้ก็ได้ครับหรือจะเป็นตัวไหนครับนี่ตัวนี้ก็ได้ครับ หรือจะเป็นS ก็ได้ครับ S แบบผมเนี่ยหรือตัวธรรมดานี้ก็ได้ครับ <coughs> มา แล้วมาต่อนะครับถ้าใครแบบเป็นแบบตัวละครที่แบบว่าไม่ค่อยมีเงินนะครับโอเคก็ใช้เป็น ถ้วยชานะครับหรือไม่ก็กระดิ่งนี้ก็ดีนะ โอเค แล้วถ้าใครมีหมวกกันน็อกถามว่าเอาหมวกกันน็อกอันนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับแล้วก็ อันเก่าของเราก็จะเป็นตัวแรกกันเนาะรุ่นแรกก็จะ ตัวนี้นะครับก็ถือว่าตัวนี้ดีที่สุดนะครับ โอเคสำหรับถ้าใครมีซองบินดีๆนะครับอย่างผมไม่ค่อยมีดีใช่ไหม ซองบินที่ดีที่สุดนะตอนนี้นะครับก็คือซองบินไหน เนี่ยครับไอ้พวกเนี้ย นะครับโอเค หรือจะเป็นเป็นพวกเป็นซองบินแท้ๆเลยนะครับซองบินจริงๆเลยนะครับก็จะใช้เป็นตัว ไม่ใช่ตัวนี้ตรงนี้มันเลยไปแล้วนะครับใช้เป็นตัวไหนครับ ซองลายก็ได้ครับเนี่ยซองลายก็ได้ครับซองลายใช้เป็นอันนี้คือผมจะมารีวิวคือผมบอกเลยนะครับที่ข้างในอะไรที่แบบเหมาะกับมันมากที่สุดนะครับผมลองมาแล้วนะครับอีกรหัสหนึ่งผมเอามารีวิวไม่ได้นะครับเพราะว่าผมให้น้องผมเล่นอยู่นะครับอยู่อีกเครื่องหนึ่ง โอเค เห็นไหมครับแล้วก็ถ้าสมมุติถ้าใคร นี่ก็ได้ครับนี่ก็ดีนะครับ ขโมยบับเบิ้ล 10% นะครับ โอเค ผมก็ต้องขอจากลาเพียงเท่าที่นี้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมฝาก เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซไว้ให้นะครับแล้วก็ สำหรับคนที่ เข้าแคนผมนะครับเกมแฮกนะครับไม่ต้องมีเครื่องรางโหดนะครับ ขอแบบว่าคนแบบว่า พอจะมีคะแนนอันดับที่แบบพอได้นะครับแบบ ไม่ต่ำเกินไปอย่างเงี้ยแบบ 300,000 400,000 ก็เอานะคือผมเอาแค่ 3-4 แสนพอ คือไม่เอาเยอะมากแล้วก็ อีเวนต์ตอนนี้ก็จะมีอีเวนต์อะไรวะเชิญเพื่อนเปล่าวะ ไม่ใช่ ผลเพื่อน คูปองนะครับมันมีคูปองนะครับ สามารถลุ้นได้30เพชรเลยเอ้ย 3,000 เพชรนะครับ ไม่ใช่1แต่2ประกวดแบบ เริ่มประกวดขึ้นแล้วนี่ครับก็มีตัวนี้ครับ ผมเชียร์อันแรกไปนะ จริงๆผมกดผิดนั่นแหละ นี่ผมจะได้ชุดนี้มากกว่านะครับ แต่ก็ไม่เป็นไร นี่ครับ โกไปเลย เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่ครับเน็ตไม่ค่อยดี ได้2อันแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มี40 point นะครับ ถ้าผมมี150 point เมื่อไหร่ก็หมายถึงตรงนี้นะครับก็จะได้ S บวกนะครับแล้วก็ได้อีก100เพชรนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับคือได้เพชรนะ มาตรงนี้นะครับ มานี่อันดับแรกครับมาที่ตั้งค่าครับแล้วก็มาเข้าที่คูปองครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้จริงๆนะครับสำหรับคนที่รู้แล้วก็ปิดคลิปได้เลยนะครับ โอเคมาที่คูปองนะครับแล้วก็เลือกตรงไหนก็ได้ครับอันไหนก็ได้ครับหนึ่งนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเลือกตัวนี้ดู เพราะว่าผมเลือกไปแล้วนะ เห็นไหมครับเพราะว่าผมเลือกไปแล้วเนี่ยมันก็เลยมันต้องกดให้ลองใหม่นะครับ โอเค เนื่องจากมีผู้โหวตจำนวนมากจึงไม่สามารถ รองรับอัปเดตข้อมูลแบบเรียลใหม่ได้ ระบบจะรีเซ็ตเองอัตโนมัติทุกๆ6ชั่วโมงขออภัยในความไม่สะดวก นะครับคะแนนก็จะได้เป็นนี้ครับเล่น1ตรง1ตาอะไรก็จะได้มานะครับวันนี้ผมก็ได้มาทั้งหมด75 point แล้วนะครับตอนนี้คะแนน mission นะครับ มี75 point นะครับแล้วก็กด go นะครับ go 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 แล้วก็เดี๋ยว100เพชรผมจะได้ให้ได้100เพชรนะครับ มาเรามาดูครับได้จริงไหม นี่ครับ ชุดว่ายน้ำครับกดชุดว่ายน้ำ นี่ครับได้100,000นะครับ การ์ดครับก็เดี๋ยวการ์ดเก็บไว้นะครับเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีอีเวนต์การ์ดเนาะ โอเค มาเรามาดูที่2ครับคือคูปองเหมือนเดิมครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้โหวตอะไรนะครับ ไม่ครับประกวดออกแบบตัวละครนะครับ ผมก็เลือกประกวดตัวนี้ไปนะครับเป็นตัวนี้ครับเนี่ยตัวเนี้ยโอเค ครับ เหตุโหวตได้เพียงครั้งเดียวเนื่องตลอดจะได้กิจกรรมนะครับโอเค แล้วก็ไปดูคูปองครับ คูปองอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือคูปองอันแรกแหละเรามาดูครับ เขาบอกว่าให้โหวตยันได้ แต่ละ mission สามารถทำการได้วันละ1ครั้ง สามารถคะแนนโหวต ถูกส่งมาพร้อมกัน โหวตสามารถเปลี่ยนแปลงคะแนนโหวตได้ เนื่องจาก คะแนนเท่ากับ1ครั้ง โหวตได้1ครั้ง1คะแนนโหวตได้1คะแนนเท่ากับ1ครั้ง1การโหวต ไอคะแนนไม่สามารถหาย เมื่อทำการโหวต คะแนนสามารถเปลี่ยนแปลงได้ คะแนนสามารถแลกเปลี่ยนแปลงเป็นไอเทมได้ระหว่างช่วงอีเวนต์ ไอเทมถูกส่งให้ทางกล่องของขวัญนะครับ และถ้าไม่ได้รับของขวัญไอเทมกรุณาทำการ restart แอปหรือลองอีกครั้งนะครับ โอเค ผมไม่งงกันนะ จริงๆผมอยากได้ตัวนี้มากเลยนะเนี่ยตัวแรกนะครับอยากได้มากเลยนะ จริงๆแล้วเขาไม่น่าจะเอามาโพสอย่างนี้นะครับ โพสให้เห็นว่าคะแนนเท่าไหร่เท่าไหร่ นะครับ โอเค ผมว่าต้องขอกราบลาพี่ตรงนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาทำอีเวนต์กันเลยนะครับ อีเวนต์แรกอีเวนต์ลูกเต๋าแห่งลูกเต๋าเร็วอะไรมันก็ไม่รู้นะครับ เต๋าอะไรวะ นี่ครับ ลูกเต๋าแห่งความเร็วนะครับ ลูกเต๋านักแข่งความเร็วนะครับ โอเค นักแข่ง หมวกนักแข่งความเร็วสูงนะครับ โอเค บ๊ายบายครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ